ม้าลาย ม้า จระเข้ เนี่ยมันเขียนไว้หมดแล้ว
ใช่อันนี้
แพนด้า โคอาล่า เสือดาว เสือโคร่งนะฮะอันเนี้ยแรดอันนี้ rhinoceros ceros ลิง monkey เสือดำ panther อูฐ camel หมี bear หมาป่า wolf งู snake สุนัขจิ้งจอก fox มด ant แมงมุม spider ยุง mosquito แมลงวัน fly ผึ้ง bee กบ frog คางคก toad อึ่งอ่าง bullfrog งู snake
จิ้งจอกอะอ่านยัง
อันนี้หมาป่า wolf ถ้าจิ้งจอกเป็นตัวนี้สุนัขจิ้งจอก fox